เริ่ม สวัสดีชาว Socialcam สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปเที่ยวทะเลกันมาใช่ไหมลูกหืมแม่กินข้าว
เด็ก
กินขนมจีน วันนี้ทำขนมจีนตีนไก่ครับผม
บ้าบ้า
นะ ฮาวาไปเที่ยวไหนมาวันนี้ลูก กินโชว์เลย กินโชว์
อ่าอ่า
หยุดอย่าลุย อย่าพึ่งสิอ่ะ บักคาเมล่าเลยยับเยียนี่อาเหลียว นี่ไปเที่ยวทะเลกันมา หิว อร่อยมากหืม ดูขนมลงอ่ะ ขนมไทยอืม
บุเด
อืม
บุเด
คุณเนยล่ะพูดอะชิคาเซ่พูดเลย
บุเด
อะไร อร่อย
อ่าบุเด
นี่ไปเที่ยวทะเลกันมาเหนื่อยมาก
บุเด
อยู่ทะเลไม่ค่อยได้กิน
บุเด
อันนี้หิวโซ
อีบีอุดู
อือฮึ นี่แหละ
อู
ให้มาร้องเพลงเร็ว
อูล
ร้องเพลงเร็ว Socialcam เนี่ย
开
เร็วเพื่อนเพื่อน
的。
Socialcam สวัสดีค่ะ Socialcam สวัสดีคุณนุช คุณนุช ร้องเพลงด้วย แม่กินข้าวก่อน หนังไก่ทอด เหนียวอันนี้เหนียวแล้ว พอกับเมื่อวาน ขนมจีนตีนไก่
爸爸爸。
สุดยอด ไม่มีสีสันนกใส่ขึ้นมาได้ไงเนี่ย
啊。
โอเค ไม่มีอะไรมาก
我。
ไม่มีอะไรมาก แม่มันจะเด่นกว่าลูกแล้วเนี่ย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ
爸爸。
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
爸爸。